สวัสดีครับทุกคน ผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามิคาอิล กอร์บาชอฟเปลี่ยนโลกเราไปมากแค่ไหน เขาไม่ใช่แค่นักการเมืองธรรมดานะครับ แต่เป็นนักปฏิรูปที่ยิ่งใหญ่ ลองมาดูกันว่า การตัดสินใจที่กล้าหาญของเขายังส่งผลต่อพวกเราในวันนี้อย่างไรบ้าง มิคาอิล กอร์บาชอฟเป็นผู้นำคนสุดท้ายของสหภาพโซเวียตในปีพ.ศ. 2508 เขากลายเป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ และต่อมาก็เป็นประธานาธิบดีคนแรกและคนเดียวของสหภาพโซเวียต กอร์บาชอฟนำเสนอแนวคิดสำคัญสองอย่าง คือเปเรสตรอยกาเพื่อปฏิรูปเศรษฐกิจและกลาสนอสต์ที่เปิดกว้างให้มีการพูดคุยทางการเมืองและเสรีภาพในการพูดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ช่วยหยุดสงครามเย็น และพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตก แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความไม่มั่นคงภายในประเทศ นำไปสู่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปีพ.ศ. 2531 ด้วยความพยายามในการสร้างสันติภาพ กอร์บาชอฟได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีพ.ศ. 2533 เขาถูกจดจำในฐานะผู้นำที่กล้าเปิดระบบที่ปิดกั้นและเปลี่ยนแปลงการเมืองโลกไปตลอดกาล กอร์บาชอฟถึงแก่อสัญกรรมในปีพ.ศ. 2565 ขณะอายุ 91 ปี แต่มรดกเขายังคงอยู่